สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติขอนำเสนอเมนู ผักกวางตุ้งไต้หวันราดซอสน้ำมันหอยกระเทียม อร่อยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เมนูนี้ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราก็จะนำผักกวางตุ้งไต้หวันมาหั่น ต้นใหญ่ก็ผ่าเป็นสี่ชิ้น ถ้าต้นเล็กก็ผ่าสองก็ได้นะครับ หรือท่านผู้ชมจะแกะเป็นใบๆก็ได้ตามชอบ ผักกวางตุ้งต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนิดนึงนะครับ ตามกลีบของเขาเนี่ยจะมีแบบดินติดๆอยู่นะครับ ก็นำน้ำใส่กระมังหรือโบอย่างนี้นะฮะ เติมเป็นเบกกิ้งโซดาหนึ่งถึงสองช้อนชา แล้วนำผักของเราลงไปแช่ ห้าถึงสิบ นาที แล้วนำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้ดี นำกระทะตั้งเตาเติมน้ำมัน แล้วลงไปกระเทียมสับลงไป เหลือกระเทียมสับไว้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไว้ผัดสดๆด้วย เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม ให้กระเทียมพอขึ้นสีก็พอนะครับ อย่าให้สีเข้มจนเกินไป เดี๋ยวจะขมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนเลย แล้วเติมน้ำลงไป เราจะลวกผักกันก่อนนะครับ เติมเป็นเกลือหนึ่งช้อนชา พอน้ำเดือดนำผักลงลวก น้ำต้องเดือดนะครับ อย่าลวกผักให้ช้ำจนเกินไป ให้ผักแค่พอสลด ได้แล้วก็เทพักไว้ก่อน แล้วนำกระทะกลับมาตั้ง เติมน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็นำผักลงไป แล้วก็ผัดนิดนึงครับ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือปลายช้อนชา ผงปรุงรสปลายช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายปลายช้อนชา เอาแค่พอมีรสชาตินะครับ แล้วผัดให้รสชาติเข้ากัน เราจะลงเป็นแป้งมันนิดนึงนะฮะ ละลายน้ำให้รสชาติเกาะไปที่ตัวผัก ได้แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับ นำกระทะกลับมาตั้ง เติมน้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ลงเป็นกระเทียมสับที่เหลือไว้นี่นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอม ได้แล้วลงเป็นน้ำสต๊อก น้ำซุปนี่นะฮะ หรือจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรม เดี๋ยวสูตรเชฟชาติจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็จะเป็นผงปรุงรส เพิ่มผงชูรสได้ตามชอบนะครับ แล้วก็คนให้รสชาติละลายเข้ากันให้ดี พอได้แล้วเราก็มาลงเป็นแป้งมันละลายน้ำ ตีซอสให้มีความเหนียวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพอโดนผักไปเนี่ย ตัวซอสจะคายตัวนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงนะครับ ตัวซอสเราจะไม่คายตัวนะครับ ได้แล้วลงเป็นพริกไทยป่นลงไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงา เพิ่มความเงาและก็ความหอม แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำตามชอบ แล้วก็เคี่ยวซ้ำนิดนึง เท่านี้ซอสของเราก็ได้แล้วนะครับ แล้วนำผักจัดเรียงลงจานให้สวยงาม แล้วก็นำซอสราดลงไป แล้วก็โรยหน้าซ้ำด้วยกระเทียมเจียวของเรา ลงเยอะได้ตามชอบนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดูนะครับสำหรับเมนูผักกวางตุ้งไต้หวันราดซอสน้ำมันหอยกระเทียม อี พี นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ